ถ้ากัปตันอเมริกา Civil War เป็นหนังทุนต่ำแล้วก็คงเป็นอะไรที่
สุโคย
บัก จำฉันได้ปะ
แม่มึงชื่อมาธา
ข้ามค่ายเลยใช่ไหม
กูเป็นคนเอาแมงสาบใส่ในคอมแบทมึงตอนเรียนรอดอ
อ๋อมึงนี่เองนายโดนตามตัวอยู่
ฉันไม่ได้เป็นคนโพสต์เรื่องรัฐบาลนะ
คนที่คิดว่านายเป็นคนทำกำลังมาหานาย พวกนั้นไม่ปล่อยให้นายรอดแน่
เฮ้ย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 อาจารย์ มาว่าวสตูดิโอ
เฮลิคอปเตอร์ตับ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 
กัปตัน แม้บางคนจะมองว่ามันเป็นพลังสามัคคี แต่บางคนก็เรียกมันว่าหมาหมู่
เฮ้ยสัตว์
คุณใช้อำนาจอย่างไร้ขีดจำกัดและไม่มีใครควบคุม มันเป็นสิ่งที่โลกยอมไม่ได้อะหนังสือโพนี่สีสีสวยงาม
ฉันรู้ว่าบักกี้มีความหมายกับคุณแค่ไหน แต่ได้โปรดนะอย่าเผือก มีปัญหาอะไรก็เจอกันในเด็กดี
ไม่กูจะตั้งกระทู้ในพันทิป เรื่องนี้ถึงสรยุทธ์แน่ไอ้สรยุทธ์ไม่อยู่แล้วนี่หว่า กัปตันรถเป็นอะไรเหรอ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยวะ
ทำไมไม่ใช้โตเกียวฮอตล่ะ ใช้แล้วเครื่องฟิตชักติดง่าย
กูนิยมฝั่งยุโรป
งั้นเว็บที่กูให้ไปตลอดนี่ไม่ได้ดูเลยใช่ไหม
เอ้ารู้สึกผิดเลยกู
ผมแค่อยากมั่นใจว่าทีมผมมีแต่คนชอบดูแบบฝรั่งในอดีตผมเคยชอบอุเอฮาระไอไม่ว่ากันใช่ไหม
คุณรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะใช้หนังโป๊เป็นทางปลดปล่อยจริงๆเหรอ
โหลดบิดไหมกัปตันกูซื้อของแท้
ขอโทษนะโทนี่ ผมไม่มีทางทำแบบนี้ถ้ามีทางเลือกอื่น
ผมชอบแบบเกลี้ยงเกลา ญี่ปุ่นโกนแล้วก็มี พอทีหมดความอดทนละสไปเดอร์หมอยเอ้าเฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยโอ้ยข้อเท้าพลิกข้อเท้าพลิกโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไงทุกคน
วู้ลงท่าซูเปอร์ฮีโร่เลยไม่ดีกับเขานะแบบนี้ มากับมึงไหมเนี่ย
คิดว่ากูจะมีเพื่อนแบบนี้ไหม
โอ้ยคันง่ำดากเว้ยใช่ไหมโอ้ยคันเด้อ คัด โอ้ย เหนื่อยเป็นบ้าเลยเว้ย โอ้ อยู่ไหนวะเออเน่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 อ่า อืมอ่า คุณคงจะสงสัยสินะว่าซูเปอร์สตาร์พันล้านอย่างผมเนี่ยมาอยู่ใน channel นี้ได้ยังไง ในคลิปตัวอย่างล้อเลียนกัปตันอเมริกา Civil War ของ channel ชื่ออะไรนะคอสคอสโคโคอะไรนะ เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไอเอออะไรนะขออีกรอบดิคอสบิทเหรอ C O S B I T อ๋อมีด้วยเหรอ channel เนี้ยไม่ใช่ว่าปิดไปแล้วเหรอเอายังไม่ปิดเหรอโอเคเออวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอะ คือเอาตรงๆเลยนะก็คือ เขาอยากให้ผมมา มาโปรโมทให้ก็นิดนึง ก็โปรโมทให้สักหน่อย ใครที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกด Like แล้วก็กดแชร์ด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ โอ้ยกูกลับบ้านได้ยังเนี่ยโอ้เฮ้ยอีกเรื่องหนึ่งอย่าดูดคลิปนี้ไปอัพใหม่นะมึงไม่งั้นตามไปกระทืบเลยเฮ้ยไอ้กระโจนสีแดงเจ้าค่าตัวไหมเนี่ย เออขอบคุณหลาย อืมอืม นี่เดี๋ยวมาตีหำเข้าให้ <laughs> bye bye อืม bye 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 มึงปิดได้หรือยังเนี่ยถ่ายอยู่ได้แล้วปิดได้แล้วเฉย